ไปดูผลงานของภูมิกิตติ์ พิชยเสาวภาคกันบ้างนะคะ ที่ล่าสุดก็คว้าแชมป์กอล์ฟเยาวชนบางจากที่นครราชสีมาได้สำเร็จค่ะ การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนช้างเจนกอล์ฟทัวร์ สองพันยี่สิบห้า รายการบางจากแชมเปี้ยนส์คัพ สองพันยี่สิบห้า แข่งขันกันที่สนามลันโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับจังหวัดนครราชสีมา หลังจบรอบสุดท้ายปรากฏว่าภูมิกิตติ์ พิชยเสาวภาคกลับมาทำลายสถิติของทัวร์ได้อีกครั้งในสนามนี้ค่ะจบ สาม วันทำไป สิบเจ็ด อันเดอร์พาร์ คว้าแชมป์รุ่นซูเปอร์เจนชายไปครอง ตามมาด้วย สอง นักกอล์ฟจากเกาหลีใต้ ก็คือพักซิวู สกอร์รวม สิบสาม อันเดอร์พาร์ แล้วก็คังจีออน เก้า อันเดอร์พาร์ ด้วยกันค่ะ
ส่วนรุ่น Super Gents หญิงนะครับเป็น วิชยาดาแรมเมืองนะครับคว้าแชมป์ครับสกอร์รวมเจ็ดอันเดอร์พาร์อันดับที่สองสาวนิชเจริญสุขรุ่งเรืองสกอร์รวมหนึ่งโอเวอร์พาร์ครับ Special Gents ชายนะครับที่หนึ่งเป็นภัทรพัฒน์ สิงห์ถมสกอร์รวมยี่สิบเอ็ดโอเวอร์พาร์นะครับส่วน Special Gents หญิงนะครับที่หนึ่งเป็นพัชรพันธ์โชตินุชิตนะครับรวมสิบเก้าโอเวอร์พาร์ครับสำหรับสกอร์นะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ได้เข้าร่วมแข่งขันโครงการ Gents Crew สองพันยี่สิบห้า และได้รับทุนสนับสนุนเพื่อพัฒนาฝีมือจำนวน สิบสอง คนก็มีดังนี้นะครับ Super Gents ชายนะครับพักชีวูศาสตร์ศิลป์ฉันทอุไรและสุรพิษ พิชยะเสาวภาคนะครับส่วน Super Gents หญิงก็มีทางด้านของโซฮยอนเบกนะครับพัฒนมนสุทธิรักพงศ์ครับแล้วก็วิชยาดาแรมเมืองครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นซูเปอร์เจนชายนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะพัชชัยพานิช รัฐวิทย์ รัฐชัยอนันต์ แล้วก็นรวัฒน์สินอนันต์วณิช แล้วก็รุ่นจูเนียร์เจนหญิงค่ะ ได้แก่สุธัญญาโกมลเกตรัก พิมยาดานุชราช แล้วก็บุญยนุชสุภกิจบุญชูค่ะ